สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเหงื่อไหลไข่ย่อยเลย
เอาสิบแปดสองเอามา
ร้อยยี่สิบกว่าซ่องมือนี่
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่มือกีตาร์
บรรยากาศหลังถ่าย เอ็ม วี เพลง
กีตาร์
อากลากนะครับคุณบิวรู้สึกยังไงครับ
ครับ รู้สึกว่าฉ่ำมากครับ การถ่าย เอ็ม วี ครั้งนี้แบบทุกคนนี่ว่าแม่นอาบน้ำครับพี่น้องฮ้อนครับ
ว่าน
ครับ
แสงจะหมดแล้วนะครับ
ไม่นี่พอ
โอ้อันนี้คือว่า
อย่าว่าตัว
ไปแล้วคน
กันอย่าไปนี่ก็สู้องศาซ้ายมันแล้ว
ค่ะรู้แต่ นะคะแล้วก็ว่าเต้ย
หาผ้ามาคุ้มไหมนี่
เต้ยบอกกันนะคนโอ้ยบ่แม่นบอกว่าเพิ่นฟังว่าเต้ยบอกนักดนตรีเด้อว่าอย่าฝ่าเมื่อ
ยันนะนะครับ
ประมาณสามสี่ชิ้นนี่แหละเดี๋ยวไปถ่ายเอ็ม
ถ่ายคลิปกันพี่น้อง
วี ที่จริงวันนั้นเราถ่ายแล้วแหละพี่น้อง
สุดยอดเลยโยกหัวยาวๆถ่ายเบิ้งเลยพี่น้องเลย
ถ้า เอ็ม วี น้องเต้ยออกที่ว่าจะออกก็มานั่งเบิ่งว่าเฮ้ยมันยังขาดอีหยังอ่ะมันยังขาดอะไรไปเราต้องแบบ
โอ
เออถ้ามีด้นตรีมาเล่นเอาจะ
เรียบร้อยครับพี่น้อง
work เลยนะคะ
ภารกิจวันนี้ถ่าย เอ็มวี ครับ
ก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายเพิ่มบางคนก็รอคอยว่า เอ็ม วี น้องเต้ยสิออกยามใดนะคะไม่เกินสองวันค่ะหลังจาก
โอเคครับ
หลังจากวันนี้นะคะไม่เกินสองวันได้ชมกันอย่างแน่นอน
แน่นแล้วครับ
ทีมงานเฮาจวดอย่างเดียวค่ะ
โอ้
จวดอีหลี
เมื่อยตลอดเนาะ
โอ้ยฝากช่องอาจารย์ตั้มด้วยนะคะ
ตำรถซุกซ่าเนี่ยครับ
ตั้มรถซูค่ะ
เก็บ ครับฝากเอาเกี่ยวความครับ
เออ อาจารย์นะกับช่องอาจารย์นะ
กฤษณชัยชาแนลครับ
กฤษณชัยชาแนลนะคะฝากช่องอาจารย์นักดนตรีของเราด้วยนะคะ
เป็นจังไหนเจ้าของบทเพลง
ถือกล้องย่างตำกันเดียวนี้
ต้องย่างตามกันนะคะ
แตกหมดยอดพี่น้อง
ยูทูบเบอร์บันเทิงศิลป์
เอามาเราไปใส่ละกล้องเนี่ย
เห็นบ่
สุกลงสาแล้ววะ
พี่ครับเบิ่ง
เอาไปใส่นี่
เมื่อยเมื่อย
โอ้คอนเสิร์ตกล้องก็ตรงกับคอนเสิร์ตเพลงมาไหนเนาะ
บ่เมื่อยหรอกครับแต่ว่าฮ้อน
โอ้หอนแหง
ฮ้อนแห้งบ่ไหว
นี่เขากับถ่ายคลิปไปน้ำครับพี่น้องเก็บบรรยากาศเรียบร้อยครับคลิปกล้อง
โอเคครับเก็บบรรยากาศ
เลิกกองครับ
นี่ก็ มือกลองของเราเก็บเมียนกองอยู่ครับพี่น้อง
ไปเก็บของซอยเพิ่นคน
เสียงสิเบิดพอดีเป๊ะพวน
ร้อย
หลังออฟฟิศของเรานั่นเอง
เสื้อไผ่น้ำ รับม่อนผมน้ำ
เงียบเล่นน้องเพื่อน
นี่เรื่องแบบเท่เลยพี่น้องหัวเปียกหมด
มาไทยเพลงหยังก็เออ
เติมนี้ก็ได้
วอดเพิ่นบอกใช่กะ
นี่เสียงมือกีตาร์เลยธรรมดาเสือกับบักมู เสือเต้ยโยกจนหัวเปียก
เปียกชุ่มกันเลยทีเดียว ซุ่มเย็น
เลิกกองครับ
เลิกกองครับเลิกกอง
เก็บกองเก็บกองมานี่
เก็บของครับ
บัง
กองเก็บกองมาโอ้
บังผมเปียกวันยอดวันอาบน้ำไหม
พอดำน้ำไหมพี่น้องเลยเหงื่อแขนออกหมด
โอ้
ย่อยดีเลย
ไปเมียนของเมื่อ
ทำนี้แบบนี้ไม่ค่อยสีดูรอกันมูรอเสียงนี่เราสื่อสารแต่ว่าเคยคนดีกีตาร์บ้าง
อากลากเอียกเรียกนะครับ
แต่ของกัน
อากลากเบียร์
ก่อนจุ่ม
ทอด
เก็บของเมียครับบ้านเนี่ย ไปแล้ว
นี่เจ้าของเจ้าของซิ
เขาเห็นรถซุกอยู่หันคันหนึ่งเอาใส่รถซุกบ่
ใช่
นั่นนี่รถซุกจอดหัน เป็นยังไงบ้างครับคุณเต้ยรังสิมันครับ
โอ้ บอกแล้วยางออกครับพี่น้อง ยางไหลออกเบิด ไทยเวียเอาแห้ง ใจสิขาดละตอนนี้
เออ
เหงื่อมันเศร้าอยู่นี่
อ่าขนไปขนไปมือกล้อง โอ้ เอเชียซีรีส์มันขึ้นหลายเนาะ
ว่าแต่เราไทยเนี่ยนั่น ไทยนี่ห้อง
บุหรี่
เซสซอรี่หลายครับพี่น้อง
โอ้บรรยากาศหลังออฟฟิศนะจ๊ะ
ฮ้อนครับ
ไปขนขึ้นเมื่อป่ะนี่ <laughs> เพลงจังไหนวันนี้เคยฟังพุทธยาอยู่นี่ไม่
แม่นเคยปะ
กันมาเล่นนะโอ้บ้าบ่ ลงสวนลงหยังก็ดีบ่ถือกันอยู่นะ
แล้วแต่โชคชะตาเลยครับ
โอ้ เพื่อนให้ฟังหน่อยเนี้ยก็บ่ดีอยู่นี่
โอ้แต่ แต่นักร้องก็ยังบ่ฮู้อยู่
จับใส่เลยนะ
เพลงเจ้าของง่องเลย อู้ฮ้อนนะ
ยางตายออกเอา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 แล้วลงน้าแล้ว
ลงหน้าแล้ว
เสร็จแล้วเก็บของช่วยกันนะฮะ
อู้ยฮ้อน
ความว่า
ได้ยินได้ว่าไทยเอ็มวีไทยเอ็มวีมันเพลงอย่างครับเพลงที่เต้ยมัน
เพลงหยังวะ
เพลงอย่างละบ้านนี่มัน โอ้ย
ให้รถแห่ นี่ไปไหนวะ
ได้ได้ได้
ว่าตัวนี้อันนี้เรื่องถือไปนะ
เออตัวไหน นี่คาแชร์พวกนี้เอาให้ถือเอา
ตัวนี้อันตรงๆนี่ไม่เอา
เก็บของขึ้นเมียออฟฟิศนะครับ เสียงหมดพอดีถ่ายแล้วพอดีเป๊ะ แก้ว
ไป
ไปเดินเดินเดินชม ไปไป เจ้าของเพลงก็ได้มาถือขาแชร์ขาแชร์ขาให้หัดให้แล้ว โอ้ฮ้อนหลายพี่น้องมือนี่ หลังบ้านหลังออฟฟิศนะครับ เฝ้าแท้เฝ้าไปใส่ <laughs> อากลากแบนนะฮะ คำพอดีพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเมี่ยนของก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไทยเบิ่งอีกเทียหนึ่ง เรียบร้อยฮะ อยากเรียกกับอากลากนะครับจังหวะนี้เขา ยางตายออกกันแล้วทีเดียว
ปวกปวกปวกอยู่
ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
เพลงอย่างบอกว่าได้กันวะ ต้อง รอติดตาม จะไปเมื่อไหร่ก่อนหัวหน้าปะ
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้เนี่ยมันคือมือไหน
แต่ยังว่าเร็วๆนี้
มือหรือมือหรืออาทิตย์หน้านี่อย่าง อ่า ฮ้อนนะครับจังหวะนี้
โอ้ย
รู้สึกยังไงครับ กับการถ่าย เอ็ม วี ครั้งนี้ฮะ
รู้สึกว่า สุดๆไปเลยครับ
สุดๆนี่หมายถึงฮ้อนหรือว่า
ฮ้อนแฮง
หรือว่าเพลงมวนสุด พักผ่อนครับบัดนี้ ถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้วอันได้ยินว่าอาจารย์มิกสิเลี้ยงหมูกระทะบ่ว่าซั่น
ฮะ เลี้ยงหมูกระทะ เอาเจ้าของเพลงได้เลี้ยง
ว่าเจ้าของเพลงเลี้ยงดิ
เอ้า
โอ้
มาหาที่ไว้
<laughs> เจ้าของเพลงเลี้ยง
คือจังได้ยินแว่วๆอะนะ
ไปอยู่นี่ไปบ่นี่
ไป ถ่าได้นี่
นั่น เออ
ไปได้นี่
ไปเด้อ
ในเจ้าของเพลงนี่
สิค้ำบ่ยังดอกฮ้อน
ดิสลองหนึ่งวิว
ไอ้กินแล้วก็สิกลับเด้
น่ะ
จะกลับไปใส่
ฮะ
กลับไปใส่
กับบัวขาว
ถิ่มหมู
โอ้มันโตกับเมื่อตอนมื้ออื่น
คิมูเราไหมคิมูเราไหม
เส้นต่ำไฟห้าง
โอ้เสียมานเมื่อคืนนี่
นี่
เจ้าของเพลงมันจะเลี้ยงหมูกระทะดิ เออดีแต่ละเนาะ
ดีแล้วเนาะ
อืม ยังมีมาไทยให้ ไปย้ำไหนนี่
นายตื้อยังวะ
สิมาขายหยังไอ้เลี้ยว
ไป
เจ้าเมีย นางตากพัดลมก่อนนะครับวะ
ต้องเมียหรอ ไปนอนถ่ายอยู่บ่มีไผ
จะมองกัน
เออ
สี่ทุ่มหนึ่งอ่ะท่าน
ทุ่มหนึ่งแล้ว
นั่ง ปรึกษาหารือ
สาหารือกัน เมื่อย
รู้สึกเหนื่อยไหม
รู้สึกเมื่อยเปียกอย่างเดียวเลยบ่มีหยังเปียก
อินเนอร์อินเนอร์มาเต็มมันเนาะ
อินเนอร์มาเต็ม ยุง ยุงกัดยุงกัดหู สิเรื่องสิสิ
อ๋อที่ซิดหัวนี่บ่ได้แม่นได้อารมณ์เพลงอ่ะยุงต่อ
บ่ยุงกัดหู
ยุ่งกัน
กับเหงื่อเหงื่อสิไหลเข้าตานะ
เออ เนี่ยอะไรเข้าตาได้หันหน้านี้เลยเดี๋ยวหันหน้านี้
อันนี้สิเซ็ตก็บ่กล้าเซ็ตเนาะ
เออที่ที่เซ็ตกับบ่กล้าเอามือไปตัวนะ
เบอร์แตกอยู่
สิบ่ได้นะ
เฮ้ย
ผู้นึงก็ยังว่าเสียงสิเบิดแล้วเสียงสิเบิดแล้ว
ยังสิเบิดแล้วฟ้าวครับติ ว่า
โอ้เป็น เอ็ม วี ที่ ม่วนแล้วก็เมื่อย
เลี้ยว
แล้วก็เลียวๆเลยเพลงที่บ่เคยฟังเนาะ
เลี้ยวมวย แม่นบ่บ่บ่เคยฟังเลยแล้วก็บ่ฮู้พร้อมว่าสิถ่ายเพลงอิหยัง เพิ่งมาฮู้ตอนถ่ายนะครับพี่น้อง เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ถ้ารับชมรับฟังอีกว่าน่าว่าอีกประมาณสองมื้อบ่ว่าเพิ่นว่า
เซอร์ไพรส์อีหลี แม่นครับอีกประมาณสองวัน
ประมาณสองวันจะปล่อยให้รับชมกันทั่วประเทศ
ทำการ จากเพลงชื่อเพลงอะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
แต่ขนาดนักดนตรีนำกันยังบ่บอกกันอยู่ว่าชื่อเพลงอิหยังเนาะ
เมียน
โอ้ยความลับโพด
ไปต่อเฮา
เอาอะไรกับไป เอา นี่นี่นี่
มือกีตาร์สอง
กีตาร์สอง
มือกีตาร์ขอดจุ่มไว้เนี่ย ขอดจุ่ม
ตายออก
จุ่ม
สั่นแยกแยกแยก
ยางตายออก เมื่อยเว้ย
เอาปะ
ฮ้อนเนาะไป
ไปพี่น้องวู้
ไป คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ
บ๊ายบาย
ฝาก กดไลค์กดตะไคร้กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบาย
ให้ช่อง ตั้มรถซุกเด้อครับพี่น้องไปแล้ว สวัสดีครับ